โดนเพื่อนๆมัน โดนเพื่อนๆทำร้ายคลุมมัน แยกไปดีกว่า เดี๋ยวไปปลูกตรง ที่มันดูแลดีๆ ลุงกลมพาชมไผ่คิดถึงไผ่คิดถึงเรา อันนี้ลุงกลมอยู่แปลงกบินบุรีครับ แปลงนี้เป็นแปลงที่ลุงกลมมาเช่าเข้าปีถ้าธันวาเนี่ยเข้าปีที่8แล้วครับ ดูสภาพดิครับนี่ปลูกแบบเทวดาเลี้ยง สารพัดพันธุ์นะครับ ตอนนี้ลุงกลมจะไปตัดไปขุดย้ายไผ่ยักษ์ราชธานีครับแม่แต่อยากให้เห็นก่อนว่ามีไผ่อะไรบ้างโน่นโน่นดำมาเลยอยู่เลยกอนู้น หนูดูไปดูใกล้ๆแล้วก็กอนู้นข้าวหลาม มาดู นี่ เรากำลังจะไปขุดไผ่ยักษ์ราชธานีครับพอดีมัน ทิ้งไว้ปีกว่าๆแล้วครับ แล้วลุงกลมนึกว่ามันตาย ปรากฏวันนั้นเดินเจอเขาโอ้โหดีใจมากแต่ทีนี้เราอะดูแล้วเขาเรียกว่ามูลค่าทางเศรษฐกิจจริงๆมันน่าจะไปดูแลดีๆอะมาทิ้งไว้อย่างนี้ไม่เหมาะก็เลยจะย้ายครับเดี๋ยวเราไปหากัน ไปดูทางจริงไม่ต้องหาเรากลมรู้ครับลุงกลมรู้เอามาตามมา ตามมาครับ ตามมาตามมาครับ ตามมาตามมา อันนี้หญ้าอันนี้นะกินนีสีม่วงนะเผื่อใครไม่รู้มันคืออะไรเนี่ยของดีนะสมัยก่อนเนี่ยกินนีสีม่วงสำหรับคนเลี้ยงสัตว์ อันนี้ก็ลุงกลมปลูกแบบเทวดาเลี้ยงนะครับ เทวดาเลี้ยงก็หมายความว่าก็อย่างนี้ครับเห็นไหมครับ จุดหนึ่งของมันแล้วมันจะไม่มีหญ้าหรอกครับแต่ว่าอันไหนที่ยังไม่ล่มอ่ะยังไม่ล่มยังมีแดดส่องเนี่ยก็จะมีหญ้าขึ้นบ้างเห็นไหมครับ อ้าวเดี๋ยวเราจะไปขุดไผ่ยักษ์ราชธานีกัน ลองเดาที่อยู่ตรงไหน นี่แน่ลุงกลมเดินมาดูดีใจจะตาย นี่มาดูครับ นี่แม่เขานี่เห็นไหมเนี่ย อันนี้ก็นี่ อยู่ทางนี้แล้วจ้ะนี่เห็นยัง นี่มาดูสีดิ แต่เนี้ยว่ามัน เห็นไหมเห็นไหม สีลายๆเห็นเปล่า
เนี่ยข้างบนไม่ชัด
ต้องไปอยู่ในที่ที่มัน ควรจะอยู่เอาไหม ลุงกลมมาเอาไหม วันนี้ก็อุปกรณ์ก็ง่ายๆนะนี่ มีดอันนี้ลุงกลม ไปดัดแปลงเจียให้มันเป็นเหลี่ยมขึ้นมา เนี่ย เป็นไม่ใช่เหลี่ยมโอ้จะพูดเรื่องเหลี่ยมทำไมอันนี้คือความคมนะก็เอามาขุดได้ ปีกว่าๆเนี่ยดูทีเนี่ยหน่อใหม่นะครับ อันนี้หน่อใหม่ อันนี้แม่เดิม อันนี้แม่เดิมนะนี่นะ อันนี้หน่อใหม่ มันแทงออกมา ปลูกตอนใหม่ๆก็เอียงๆนะครับ แต่ทีนี้มันล่มมันโดนหงำอ่ะ ใหม่ๆก็มันมีหญ้าหงำมันหงำคืออะไร คนบางคนไม่เข้าใจคำว่าหงำนะหงำก็คือโดนเพื่อนมันทำร้ายจนมันไม่โตเลยเนี่ยครับคลุมมันมาก ลุงกลมวันนี้มาแล้วก็อยากเข้าสวนเลย ยังไม่ได้เตรียมเสียมมา แต่ว่าก็มีอุปกรณ์อันนี้มาส่วนหนึ่งแล้วล่ะ อันนี้ก็ คือใช้ได้ นะ มันห่าง เอาแบบให้มันรอดเลยแล้วก็ เอาไปแบบไม่ต้อง โดนเพื่อนๆมัน โดนเพื่อนๆทำร้ายคลุมมัน แยกไปดีกว่า เดี๋ยวไปปลูกตรง ที่มันดูแลดีๆแล้วมันจะหัก นี่ เอาไปละ เนี่ยคือประสงค์หลักแค่นี้เองครับวันนี้มาแค่นี้เอง นี่ครับไผ่ยักษ์ราชธานีเรา จะแยกไปนะครับเดี๋ยวไอ้ต้นที่โตดีๆนะครับเผื่อท่านใดยังไม่เคยดูเลยเดี๋ยวเราเอาภาพให้ดูนะครับว่ามันสวยงามแล้วก็ เดี๋ยวลุงกลมจะไปเร่งครับ อ้าวลุงกลมฝากกดไลค์กดแชร์ครับใครอยากจะรู้ข้อมูลก็ ไปดูครับขอบพระคุณในการติดตามครับ